ที่พวกเราทั้งหลายทุกข์กัน เพราะเหตุใดรู้ไหม เพราะพวกเราอาศัยไอ้เสียงเนี่ย อ่ะเสียงนี้มันเป็นแค่อาการนะ ไม่ใช่ของของเรานะ มันเป็นเพียงอะไรบางอย่าง เป็นเพียงเครื่องมือที่จิตที่พวกเราอ่ะอาศัยมันชั่วคราวอ่ะ พวกเราคือตัวจิตนะ เป็นเด็กน้อยใสๆเลย บริสุทธิ์มากว่างเปล่าใสๆเลย เราคือตัวธาตุตัวเนี้ย ธาตุต้นกำเนิด เราเป็นธาตุต้นกำเนิด เรียกว่าต้นธาตุก็ได้ ต้นธาตุตัวเนี้ย มันมีมาก่อนทุกสิ่งเลย พอธาตุตัวนี้มันถูก มันมีมาตั้งแต่แรกเริ่ม เหมือนความว่างเปล่าใสๆในท้องแห่งความว่างเปล่าแรกเริ่ม มันเป็นอย่างนั้น ในความว่างเปล่าแรกเริ่มที่มีอยู่ทั่วไปเลย เรียกว่าทั้งจักรวาล ซึ่งมันยังไม่มีจักรวาลนะตอนนั้นน่ะ ยังไม่มีจักรวาล ไม่มีแต่ความว่างเปล่าใสๆที่มันกลืนไปกับทุกสิ่งอะนะ มันเกิดบิ๊กแบงขึ้นมา นี่พูดโดยหลักวิทยาศาสตร์คือมันเกิดบิ๊กแบง เกิดการระเบิดของจุดจุดหนึ่ง เกิดการระเบิดขึ้นมาปึ้ง เกิดเป็นมวลพลังงาน แล้วก่อให้เกิดเศษฝุ่นคือรูปลักษณ์เป็นวัตถุธาตุเล็กๆ มันเกิดอาการก่อน อาการที่มันแตกมาปึ้งเป็นอาการ แผ่ออกมาอาการนั้น อาการนั้นก่อให้เกิดเป็นวัตถุธาตุเล็กๆ เป็นอะตอมเศษฝุ่น
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า